มาออกแล้ว ขณะนี้พระพี่ให้เป็นตัวนำ1 ใน 100เป็นตัวที่สองขณะนี้พระพี่ให้เป็นตัวนำ1 ใน 100เป็นตัวที่สอง หนุ่มวิศวะที่สามเจ๊สั่งเลยที่สี่ ถูกโค้งปลายเก้า พระพี่ให้เป็นตัวนำ1 ใน 100เป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปดพระพี่ให้เป็นตัวนำ1 ใน 100เป็นตัวที่สอง หนุ่มวิศวะที่สามโอมุกตาเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้เพราะพี่ให้ยังเป็นตัวนำอยู่ โอมามุกตาเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวที่สองแล้ว ที่ป้ายหกจะออกทางตรง พระพี่ให้เป็นตัวนำคู่กับโอมามุกตา ขณะนี้โอมามุกตาเป็นตัวนำ อารีนาเป็นตัวที่ขณะนี้โอมามุกตาเป็นตัวนำ เจ๊สังลุยเป็นตัวที่สองพระพี่ให้ที่สาม